แฟนบอลหลายคนอาจจะมองว่าเขาคือจุดอ่อนของทีมชาติอังกฤษแม้จะมีขุมกำลังนักเตะที่เรียกได้ว่าเป็น Golden Generation แต่แทบทุกคนคิดตรงกันว่าผู้จัดการทีมของพวกเขาไม่ดีพอ แฟนบอลแมนยูไนเต็ดทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่เอาเมื่อเห็นข่าวว่าเขาคือแคนดิเดตที่เซอร์จิม แรทคลิฟอยากให้ไปคุมทีมแทนเอริกเทนฮากแต่นี่คือกุนซือที่มีผลงานการคุมทีมชาติอังกฤษลงเล่นรายการใหญ่ที่ดีที่สุดนับตั้งแต่เซอร์อันแรมซี่ที่พาทีมคว้าแชมป์โลกในปี 1966 ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอถกประเด็นแกเร็ธ เซาธ์เกตคุมอังกฤษดีแล้วหรือแย่เพราะแค่โดนคาดหวังสูง ชื่อของแกเร็ธ เซาธ์เกตไม่เคยอยู่ในระดับแถวหน้าของวงการฟุตบอลตั้งแต่สมัยที่เขายังเป็นนักเตะเขาไม่เคยเล่นให้สโมสรใหญ่โดยค้าแข่งกับแค่ 3 ทีมเท่านั้นคือคริสตัลพาเลซแอสตันวิลล่าและมิดเดิลสโบแชมป์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในสมัยที่เขายังเป็นผู้เล่นคือถ้วยลีกคัพกับมิดเดิลสโบในปี 2004 นอกนั้นคือไม่ประสบความสำเร็จอะไรเป็นชิ้นเป็นอันแม้จะเคยติดทีมชาติอังกฤษอย่างสม่ำเสมอและเป็นกองหลังตัวหลักของทีมชุดสู้ศึกยูโรปี 1996 ที่อังกฤษนั้นเป็นเจ้าภาพแต่เขาก็มีตราบาปด้วยการเป็นคนยิงจุดโทษพลาดในช่วงดวลเป้าของรอบรองชนะเลิศจนทีมสิงโตคำรามอดเข้าชิงเพราะแพ้ต่อเยอรมนีไปอย่างน่าเจ็บใจส่วนเส้นทางการเป็นผู้จัดการทีมเซาเกตก็ผ่านงานคุมสโมสรมาแค่ทีมเดียวเท่านั้นโดยเป็นผู้จัดการทีมของอดีตต้นสังกัดสมัยเป็นนักเตะอย่างมิดเดิลสโบระหว่างปี 2006 ถึงปี 2009 ซึ่งก็ทำได้ดีที่สุดแค่พาโปโลอยู่อันดับกลางตารางไม่ได้แชมป์บอลถ้วยอะไรเลยและเป็นคนทำให้ทีมตกชั้นลงสู่แชมเปี้ยนชิพในปี 2009 อีกด้วยหลังโดนมิดเดิลสโบปลดออกจากตำแหน่งในช่วงต้นฤดูกาล 2009-2010 เซาเกตก็ว่างเว้นจากงานคุมทีมไปนานถึง 4 ปีก่อนจะกลับมารับงานโค้ชโดยคุมทีมชาติอังกฤษชุดU21 ในช่วงกลางปี 2013 ส่วนโอกาสเข้ามาคุมทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ก็ได้มาแบบส้มหล่นเพราะว่าแซมอาลาไดตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งในช่วงปลายเดือนกันยายนปี 2016 เนื่องจากทนกระแสกดดันว่าเขาไม่เหมาะสมกับการเป็นกุนซือทีมชาติไม่ไหวเพราะมีคดีฉาวเรื่องการรับเงินสินบนจากเอเย่นของนักเตะแถมยังโดนอัดคลิปเสียงหลักฐานที่เขาพูดจาดูหมิ่นบุคคลสำคัญในวงการฟุตบอลหลายคนด้วยอย่างไรก็ตามครับเซาเกตถือว่ามีวาสนาดีในการเข้าคุมสิงโตคำรามชุดใหญ่โดยในช่วง 4 นัดที่เขาคุมทีมในช่วงขัดตาทัพอังกฤษไม่แพ้ใครเลยจนทำให้เขาได้สัญญาคุมทีมถาวรนานถึง 4 ปีเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายนปี 2016 สำหรับแกเร็ธ เซาเกตมีสถิติที่ดีมากๆหลายอย่างในการคุมทีมชาติอังกฤษโดยถ้านับเฉพาะคนที่ได้คุมพลพรรคทรีไลออนไม่ต่ำกว่า 50 นัดเขาคือคนที่มีเปอร์เซ็นต์พาทีมชนะสูงที่สุดทำได้มากถึง 61.95% จากผลงานชนะ 57 นัดจากทั้งหมด 92 นัดผลงานโดดเด่นส่วนใหญ่มาจากการลงเล่นรอบคัดเลือกรายการสำคัญในยุคที่เซาเกตคุมทีมอังกฤษคว้าแชมป์กลุ่มรอบคัดเลือกได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นคัดบอลโลกปี 2018 คัดยูโรปี 2020 คัดบอลโลกปี 2022 และคัดยูโรปี 2024 โดยแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นในรอบคัดเลือกรายการเหล่านี้ซึ่งในศึกยูโรปี 2024 รอบคัดเลือกเขาพาทีมเอาชนะแชมป์เก่ายูโรอย่างอิตาลีได้ทั้งไปกลับอีกด้วยผลงานในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ก็ไม่ได้แย่เซาเกตสามารถพาอังกฤษเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายเป็นอย่างน้อยมาโดยตลอดครับซึ่งในรอบ 25 ปีหลังกุนซือคนเดียวที่ทำสถิตินั้นได้คือโค้ชชาวสวีเดนอย่างสเวนโกรันอิลิกสันแต่ในยุคของสเวนอังกฤษก็จอดป้ายในรายการใหญ่แค่รอบ 8 ทีมทั้งหมดแต่เซาเกตมีผลงานที่ดีกว่านั้นครับจาก 3 ทัวร์นาเมนต์เมเจอร์ที่ผ่านมาไม่ใช่แค่ไม่ตกรอบเร็วแต่ก็ยังมีถึง 2 รายการที่อังกฤษนั้นไปถึงรอบรองชนะเลิศเขาคือกุนซือคนแรกในรอบ 18 ปีต่อจากเซอร์บ๊อบบี้ ร็อบสันที่สามารถพาทีมสิงโตคำรามเข้าถึงรอบรองชนะเลิศในศึกฟุตบอลโลกได้โดยพาอังกฤษคว้าอันดับที่ 4 ในฟุตบอลโลกปี 2018 ที่รัสเซียในศึกยูโรปี 2020 ซึ่งแข่งขันกันในช่วงซัมเมอร์ปี 2021 เซาเกตก็พาอังกฤษเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศซึ่งในประวัติศาสตร์ของทีมชาติอังกฤษพวกเขาไม่เคยเข้าชิงบอลยูโรได้มาก่อนเลยซึ่งถ้าเทียบกับอดีตกุนซือทีมสิงโตคำรามที่มีโปรไฟล์คุมทีมเหนือกว่าเขาไม่ว่าจะเป็นโค้ชต่างชาติอย่างสเวนโกราน อีริสันหรือฟาบิโอคาเบโลแม้แต่ตำนานกุนซือของอังกฤษอย่างเซอร์บ๊อบบี้ ร็อบสันถือว่าเซาเกตสามารถพาอังกฤษใกล้เคียงกับความสำเร็จได้มากกว่าทุกคนนอกจากผลงานที่ถือว่าไม่ได้แย่แล้วเซาเกตยังเป็นคนที่วางตัวดีไม่มีปัญหาขัดแย้งกับใครให้สัมภาษณ์ได้อย่างสุขุมและทนรับความกดดันจากเสียงวิจารณ์จากแฟนบอลได้ดีมาโดยตลอดครับทำให้ FA ไว้ใจให้เขาคุมทีมมานานถึง 8 ปีแล้วอย่างไรก็ตามครับหลายคนก็มองว่าสิ่งที่ทำให้อังกฤษเนี่ยมีผลงานกับทีมชาติที่ดีเป็นเพราะเขาโชคดีด้วยที่ได้คุมนักเตะรุ่น Golden Generation ซึ่งอยู่ในยุคที่พรีเมียร์ลีกคือลีกที่มาตรฐานดีที่สุดในโลกจนมีผู้เล่นระดับ World Class ให้ใช้งานแทบทุกตำแหน่งอีกอย่างก็คือเส้นทางของอังกฤษในรายการใหญ่ๆก็เหมือนจะปูทางให้เข้ารอบลึกอยู่แล้วโดยในศึกฟุตบอลโลกปี 2018 อังกฤษอยู่ในกลุ่มที่เจอทีมไม่แข็งอย่างตูนิเซียและปานามาซึ่งก็ชนะได้ทั้ง2นัดเข้ารอบได้แบบสบายๆจากนั้นเส้นทางในศึกฟุตบอลโลกที่รัสเซียตั้งแต่รอบ 16 ทีมสุดท้ายเป็นต้นไปอังกฤษก็ไม่ต้องเจอกับทีมชาติยักษ์ใหญ่เลยโดยไม่ว่าจะเป็นโคลัมเบียในรอบ 16 ทีมสวีเดนในรอบ 8 ทีมหรือแม้แต่โครเอเชียในรอบรองชนะเลิศล้วนแต่เป็นทีมที่ดูมีชื่อมีชั้นเป็นรองอังกฤษทั้งหมดครับแต่สุดท้ายแกเร็ธ เซาเกตก็กลับไม่สามารถพาทีมเข้าถึงรอบชิงบอลโลกได้ทั้งที่อุตส่าห์ขึ้นนำโครเอเชียไปก่อน 1-0 ตั้งแต่ต้นเกมจากฟรีคิกของคีแลนทิปเปียขณะที่ผลงานยอดเยี่ยมในศึกยูโรปี 2020 ที่เขาพาทีมเข้าชิงอังกฤษก็ได้เล่นในบ้านตัวเองเกือบทุกนัดโดยเล่นที่เวมบลีย์ทั้ง 3 นัดในรอบแบ่งกลุ่มที่อยู่กับโครเอเชียสกอตแลนด์และสาธารณรัฐเช็กซึ่งก็ไม่ใช่กลุ่มที่ยากส่วนการเอาชนะเยอรมนี 2-0 ในรอบ 16 ทีมก็มีความได้เปรียบตรงที่เล่นในบ้านของตัวเองอีกด้วยเกมเดียวที่อังกฤษต้องไปเยือนในศึกยูโรรอบสุดท้ายเมื่อ 3 ปีก่อนคือรอบ 8 ทีมที่ถล่มยูเครน 4-0 ซึ่งการเอาชนะยูเครนได้แบบไม่ยากก็เป็นเรื่องที่ใครๆก็คาดไว้ว่าอังกฤษควรทำได้อยู่แล้วจากนั้นเกมรอบรองชนะเลิศและนัดชิงก็ล้วนเตะกันที่เวมบลีย์ทั้งหมดแต่แกเร็ธ เซาเกตก็ยังพาทีมคว้าแชมป์ยูโรสมัยแรกในประวัติศาสตร์ไม่ได้ทั้งที่นัดชิงขึ้นนำเร็วจากลุค ชอว์แต่ก็ยังวางแทคติกแบบกลัวเสียประตูจนโดนอิตาลีตีเสมอได้แล้วก็แพ้ไปอีกในช่วงดวลจุดโทษโดยกว่าจะส่งตัวรุกอย่างเจดอนซานโชและมาคัส แรชฟอร์ดลงสนามในนัดชิงยูโรก็เป็นช่วงนาทีสุดท้ายของการต่อเวลาแทนที่จะส่งลงไปให้เร็วกว่านี้เพื่อลุ้นชนะให้เด็ดขาดจนนักเตะแทบไม่มีเวลาเล่นกับลูกบอลสุดท้ายแนวรุกตัวสำรองที่ส่งลงไปเพื่อให้ยิงจุดโทษในเกมนั้นทั้งซานโชแรชฟอร์ดและบุคโยซาก้าซึ่งลงสนามตั้งแต่นาทีที่ 70 กลับเป็นคนสังหารจุดโทษพลาดกันทั้งหมดในช่วงดวลเป้าจนต้องแพ้อิตาลีและพลาดแชมป์ไปแบบน่าผิดหวังขณะที่ในศึกฟุตบอลโลกปี 2022 ที่ผ่านมาครับอังกฤษก็อยู่ในรอบแบ่งกลุ่มที่ง่ายอีกครั้งพบกับอิหร่านสหรัฐอเมริกาและเวลส์ส่วนรอบ 16 ทีมก็เจอกับเซเนกัลซึ่งหลายคนมองว่าถ้าผ่านทีมพวกนี้เข้ารอบลึกไม่ได้ก็แย่เกินไปแล้วเซาเกตอาจจะพาทีมทำได้ตามมาตรฐานที่คนคิดแต่พอต้องเจอของจริงอย่างฝรั่งเศสในรอบ 8 ทีมก็ต้องแพ้ตกรอบไปอีกถ้าหากไปดูที่สถิติเซาเกตอาจจะพาทีมชนะได้บ่อยแต่โปรแกรมส่วนใหญ่คือการเจอกับทีมที่เป็นรองมากๆแต่เขาแทบไม่เคยแสดงให้เห็นว่าชนะในเกมที่เจอกับทีมเขี้ยวๆได้ยังไงโดยล่าสุดก็ยังเพิ่งพาทีมอุ่นเครื่องแพ้บราซิลคาบ้านไป 0-1 ไปอีก สัญญาของแกเร็ธ เซาธ์เกตกับทีมชาติอังกฤษจะหมดลงในวันสิ้นปี 2024 ซึ่งมีรายงานข่าวว่า FA ต้องการต่อสัญญาให้เขาคุมทีมไปจนถึงฟุตบอลโลกปี 2026 เซาธ์เกตอาจจะไม่ใช่กุนซือระดับ world class แต่ตลอด 8 ปีที่ผ่านมาเขาทำงานได้อย่างไม่มีปัญหากับใคร วางตัวก็ดี และไม่ได้พาทีมตกรอบรายการใหญ่แบบน่าเกลียด แม้ว่าเซาธ์เกตจะพาทีมตกชั้นลงสู่ลีก B ของศึกยูฟ่าเนชั่นลีกแต่นั่นไม่ใช่รายการที่สำคัญเท่ากับยูโรหรือฟุตบอลโลกที่เซาธ์เกตมักจะพาอังกฤษเข้ารอบ 8 ทีมเป็นอย่างน้อยมาโดยตลอด งานคุมทีมชาติส่วนใหญ่หลายๆประเทศชั้นนำก็มักจะใช้โค้ชที่เป็นกุนซือในชาติตัวเองเพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดต้องเป็นคนที่รวมใจนักเตะในประเทศได้และที่ผ่านมาเขาก็ดูเป็นคนที่ผู้เล่นคนสำคัญสำคัญของทีมชาติยินดีที่จะร่วมงานด้วยมาโดยตลอดครับส่วนโค้ชชาวอังกฤษคนอื่นๆก็ดูจะไม่มีใครโดดเด่นในตอนนี้แม้ว่าเซาเกตจะโดนคอรหาว่ามีระบบลูกรักแต่แฮร์รี่แม็กไกวร์ทำผลงานกับทีมชาติในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ได้ดีมาโดยตลอดจึงไม่ใช่เรื่องแปลกครับที่เซาเกตจะไว้ใจให้แม็กไกวร์คือตัวเลือกแรกๆในแผงหลังของทีมชาติอยู่เสมออีกคนครับที่โดนเหน็บแนมว่าเป็นลูกรักเซาเกตมานานหลายปีนั่นก็คือคาวินฟิลิปแต่พอช่วงหลังที่ไปเล่นกับเวสต์แฮมแบบยืมตัวแล้วโชว์ฟอร์มได้แย่จริงๆเขาก็โดนตัดพ้นจากทีมชาติแล้วล่าสุดเซาเกตก็ยังฟังกระแสเรียกร้องจากคนส่วนใหญ่ที่ให้เรียกดาวรุ่งอย่างคอบบี้ไมนูติดทีมชาติชุดใหญ่ไปเลยเขาก็ทำตามและส่งลงสนามในเกมอุ่นเครื่องกับบราซิลในฐานะตัวสำรองเลยทันทีอังกฤษคือทีมที่เต็มไปด้วยนักเตะที่แฟนบอลซึ่งติดตามพรีเมียร์ลีกรู้จักทุกคนการจะเรียกตัวผู้เล่นให้ถูกใจทุกคนมันคงเป็นไปไม่ได้ครับเพราะบางตำแหน่งอาจจะมีขัดใจแต่โดยรวมถือว่านักเตะฟอร์มเยี่ยมที่ทุกคนนั้นเห็นตรงกันว่าต้องติดทีมจริงๆก็มักจะถูกเรียกตัวเสมอคือในมุมของแฟนบอลอาจจะมองว่านี่คือคนที่ไม่ดีพอที่จะพาอังกฤษได้แชมป์แต่ในมุมของ FA การร่วมงานกับเซาเกตถือว่าทำได้ดีตามเกณฑ์และไม่ยุติธรรมที่จะไปไล่เขาออกอย่างไรก็ตามครับตัวของเซาเกตก็ยืนยันว่าเขาจะตัดสินใจเรื่องของอนาคตตัวเองหลังเสร็จภารกิจในศึกยูโรปี 2024 ที่เยอรมนีจะเป็นเจ้าภาพในช่วงกลางปีนี้เท่านั้นและจะไม่คิดเรื่องโอกาสไปคุมสโมสรด้วยแม้ว่าช่วงหลังจะมีข่าวลือว่าแมนยูไนเต็ดอยากได้ไปคุมทีมแทนเอริกเทนฮากแต่ดูเหมือนว่าในมุมของแฟนบอลผีเนี่ยถ้าให้เลือกระหว่างเทนฮากคุมทีมต่อกับเซาเกตไปคุมแทนทุกคนแทบจะคิดเหมือนกันว่าให้เทนฮากเนี่ยคุมต่อยังดีสักกว่าแล้วสิ่งที่น่าสังเกตคือชื่อของแกเร็ธ เซาเกตไม่ตกเป็นข่าวกับสโมสรใหญ่ๆทีมอื่นเลยทั้งที่ลิเวอร์พูลบาร์เซโลนาและบาเยิร์นมิวนิกกำลังมองหากุนซือคนใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้แต่3ทีมนี้ที่ตั้งมาตรฐานเอาไว้สูงไม่คิดจะเอาเซาเกตไปเป็นตัวเลือกนั่นแสดงให้เห็นว่าจนถึงตอนนี้เซาเกตยังไม่ใช่คนที่ส่วนใหญ่ไว้วางใจเลยอย่างชัดเจนครับซึ่งตัวของเซาเกตก็เคยเผยว่าเขารู้สึกตัวเองดีว่าเป็นคนที่โดนจ้องจับผิดมาโดยตลอดแต่เขาก็ก้มหน้าก้มตาทำหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายไปเท่านั้นอย่างไรก็ตามครับการไม่รีบคว้าโอกาสต่อสัญญาคุมทีมชาติอังกฤษไปยาวๆและยืนยันว่าจะขอตัดสินอนาคตตัวเองหลังจบยูโรเหมือนเป็นการส่งสัญญาณให้ทุกคนทั่วโลกรู้ว่าเขาอยากจะให้ผลงานในยูโรปี 2024 เป็นตัวตัดสินว่าเขาสมควรได้รับโอกาสคุมทีมที่แฟนบอลจับจ้องหรือเปล่าสำหรับศึกยูโรปี 2024 อังกฤษถูกบริษัทรับเดิมพันถูกกฎหมายหลายสำนักครับยกให้เป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าแชมป์โดยมีอัตราจ่ายต่ำกว่ารองแชมป์โลกอย่างฝรั่งเศสและเจ้าภาพอย่างเยอรมนีเสียอีกครับเพราะขุมกำลังที่นำโดยสุดยอดนักเตะอย่างแฮร์รี่เคนจูดเบลลิงแฮม ดีแคนไลท์ฟิลโฟเดนบูคาโยซาก้าและดาวดังจากพรีเมียร์ลีกอีกมากมายในสายตาของสื่อและแฟนบอลมองว่าเป็นทีมที่มีคุณภาพดีและพร้อมกว่าชาติอื่นๆอังกฤษอยู่ในกลุ่ม C ร่วมกับเซอร์เบีย เดนมาร์ก และสโลวีเนีย ซึ่งก็ดูไม่น่ามีปัญหาสำหรับเข้ารอบน็อกเอาท์ที่เหลือก็อยู่ที่ตัวของแกเร็ธ เซาธ์เกตแล้วครับว่าจะใช้โอกาสที่ได้คุมทีมที่มีขุมกำลังคุณภาพมากขนาดนี้ไปได้ไกลแค่ไหนถ้าเขาพาทีมได้แชมป์อย่างสง่างามก็ถือว่ามีเครดิตที่ดีเหมือนกับสถานะของลิโอเนล สคาโลนีที่ดูเป็นกุนซือโปรไฟล์ดีทันทีเมื่อพาทีมชาติอาร์เจนตินาคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกแต่ถ้าสุดท้ายแล้วก็ยังพลาดแชมป์อีกหรือว่าล้มเหลวเมื่อเจอกับโจทย์ทดสอบยากๆอีกครั้งมันก็คงเป็นบทพิสูจน์ชัดเจนว่าถ้าให้ไปคุมสโมสรที่มีความกดดันสูงมากอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันก็ยิ่งไม่เหมาะส่วนงานทีมชาติอังกฤษถ้าสุดท้ายเซาเกตยังพาทีมประสบความสำเร็จในยูโรปีนี้ไม่ได้เนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องที่ดีกว่าที่เขาจะลองเปิดโอกาสให้คนอื่นมารับช่วงคุมทีมชาติในชุดที่แข็งแกร่งชุดนี้ต่อบ้างแล้วแฟนบอลจะได้หายคาใจกันสักทีว่าถ้าให้ทีมชาติอังกฤษในชุดที่เต็มไปด้วยนักเตะคุณภาพขนาดนี้ไปอยู่ในมือของคนอื่นจะทำได้ดีกว่าให้แกเร็ธ เซาธ์เกตนั้นคุมจริงหรือเปล่าขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบเพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอลวันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ